อืม
ผ้าว่าว่า
มกทายกอย่านิ่งกัน
ดังมันละไม่ บอกให้เอาไม่เปลี่ยนทานเปลี่ยนหรือไม่ เปลี่ยนทาน เปลี่ยนไปใส่
นะ ได้ยังไงนี่แหละแต่ว่าท่านเราเฮ็ดจังได๋เด้ เออเดี๋ยวสิส่งให้ดอกยางงามเฮ็ดอัดให้อย่างดีพร้อม
ขอกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับผม
อ่า
เอาละบ่ไปยังดอกเอารถบ่มีก็จะเฝ้าเฮ็ดเขา น้ำไหวพระแล้วก็รับศีลแล้วก็รถ ตั้งแต่โตงูบ่ตั้งเทียน
<laughs> ธรรมดาละงานศพมันจะบ่อยากพร้อมปานใดตัว งานบ่ได้เตรียมโตเนาะนี่ก็จุดไปเลยเอาไป
เตรียมไม่ได้เลย มันไม่เคยเตรียมในงานแนวนี้เนาะ
ซา บ่แล้ว
มันบ่ได้คิดไว้เลยแม่นบ่
อืม ก็คิดอยู่ละหันบ่ใจบ่ทันขาดก็บ่กล้าเฮ็ดหยังแล้ว <laughs> ก็เฝ้าไว้ด้วยหั่นแหละ อืม
มือได้ก็ยากครับมันงานนี้ไผก็บ่ได้เตรียมไว้อยู่แล้ว
แม่นล่ะ
บ่ได้มีความพร้อมเลย
ครับผมกราบ
อืม
ขอกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับผม อิมินังสังฆาเลนัง ตังพุทธังอภิปุญชยามัง อิมินังสังฆาเลนัง ตังธัมมังอภิปุญชยามัง อิมินังสังฆาเลนัง ตังสังฆังอภิปุญชยามัง อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะว พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มะยังพันเต เวสุงเวสุงรักขณาทายา เอสารเนนะสห ปัญญาศิลานิยาจา มา ทุติยัมปิ เวสุงเวสุงรักขณาทายา เอสารเนนะสห ปัญจ ศีลานิยาจา มา ตาติยัมปิมะยังพันเต เวสุงเวสุงรักขณาทายา เตสรเนนะสห ปัญจ ศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจ จามิ
ยุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ยุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ยุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณคมนังนิธิตัง
สาธุคันตะเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุ กติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธ
สีเลุนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
มีผู้ว่าใดว่าล่ะ
เสสังเสสัง
สลังสเลเสสังคเรติอาราธนังกโรมา
นั่น อีแต่ เสสังอีแต่แล้วแม่เส ว่าต้องหัดเด้มันมาคาถายกบ่ได้เด้ เสสัง มันเสสัง
อันมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุมปะพังกนมักกลังกโรมาเส
อ่า
นะโม
ให้ไหลมันด้วย อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
กุศลธัมมา
อกุศลธรรมาอัปยากตาธรรมา สุขายเวทนายสัมมายุตาธรรมาดุขายเวทนายสัมมายุตาธรรมาอดุขมาสุขายเวทนายสัมมายุตาธรรมา วิปากธรรมาวิปากธรรมาธรรมาเนววิปากนาวิปากธรรมธรรมา อุปาดิโนปาดานิยธรรมาอนุปาดิโนปาดานิยธรรมาอนุปาดินานุปาดานิยธรรมา สังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมา สาวิตกสวิจารธรรมาอวิตกวิจารมัตตาธรรมาอวิตกวิจารธรรมา อิติสหกตาธรรมาสุขสหกตาธรรมาอุเบกขาสหกตาธรรมา ลาสเนนะปะหะธรรมาธรรมาภาวนายปะหะตปะธร มมาเนวาทัสสเนนะนาภาวนายปะหะธรรมธรรมา ทัสสเนนะปะหะธรรมเหตุกาธรรมาภาวนายปะหะธรรมเหตุกาธรรมาเนวาทัสสเนนะนาภาวนายปะหะธรรมเหตุกาธรรมา อาจยากามิโนธัมมาอปัจจยากามิโนธัมมาเนวจยากามิโนนาปัจจยากามิโนธัมมา เสขาธัมมาเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมา ปาริตาธัมมามหกตาธัมมาอัปปมานาธัมมา ปาริตารมณาธัมมามหกตารมณาธัมมาอัปปมานา รมณาธัมมา ทินาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมา เมชตนิยตาธัมมาสัมมัตตนิยตาธัมมาอริยตาธัมมา มาการมนาธัมมามาคาเหตุกาธัมมามาคาธิปติโนธัมมา โอปนาธัมมาอนุปนาธัมมาอุปาทิโนธัมมา อาทิตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปนาธัมมา อาทิตารมนาธัมมาอนาคตารมนาธัมมาปัจจุปนารมนาธัมมา อาจตาธัมมาปหิตาธัมมาอาจตาปหิตาธัมมา อาจตารมนาธัมมาปหิตารมนาธัมมาอาจตาปหิตารมนาธัมมา สานิทัสสนาสัพพติขาธัมมาอนิทัสสนาสัพพติขาธัมมาอนิทัสสนาปฏิฆาธัมมา
เหตุปัจจโย
อารมณปัจจโย อาธิปติปัจจโย อานันตระปัจจโย สามานันตระปัจจโย สาหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย เนสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจจชาตปัจจโย อาเสวนาปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทริยปัจจโย ชานะปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อาทิปัจจโย นาทิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย
อืม วันวันเสาร์บอกเราก็แจ้งพยาบาลเขาก็จัดการดอก อืมไม่ยาก ผู้มือนี่เขารับแจ้งพยาบาลนะครับ เอ้าคือให้หลายแท้เออทั้งหลังบ่เคลียร์ทั้งหลังมันบ่ บ่ผู้เดียวดอก อืม เออธรรมดาละเอาเอาเอา
ปัญจวัฏสังขารา
อุปาดาวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโค สัพเพสตามรันติจามาริงสุจามาริสเร ตาเทวาหังมาริสามินาทิเมทาสังสโย
เอา ไว้ไป อืม ไว้ไป อืม
ไม่ใช่อยู่หลายมืออยู่ วันที่ ที่เก้า
ลำดับต่อไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนราโสยะถามณิโชติระโส ยะถาสัพเพ
อิ ติโย วิวัชชั นตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสนิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
สิเม
อากาสิเม ยติเมตาสกาจเม เอ ตานังดากินังดัสสะปุเมกตามนุสรัง นาทิรุณังวาโสโควายาวัญญาปริเดวนา นาตังเปตานามัทธายะเอวังติหันติยาตโย อายัญจะโคดาคินาดินาสังฆมิสุปฏินิตา เอ คารตังอิตายัสสะนาโสอุปกปติโส ยติธัมโมจายังนิรัสสิโต เอตานะปุชาจักตาอุรารัง บาลัญจะภิกขุนังอนุปรินังโตเมหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันเต
วัตุสาม
มังคลังราคันตุสัมปเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภวันตุสัมปมังคลังราคันตุสัมปเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิภ วันตุเต
อ่าเอาเบิ่งปูไว้จังหวะ
หาไม่มา ยายย่างไปหาไม่เขาจะว่ามักไม่
อืม
แต่ซ้ำนี่ก็จะมีผู้มองอยู่ข้างหลัง
เน็บ เน็บเอวไว้แน่บัดนี้
แม่
เน็ตอะไรพร้อมอยู่จังบ่ยาก
แล้วเหรอนี้แล้วเหรอนี้
อืมเอา
ครับ
ว่ามึงด้วย
สำหรับวันนี้ก็
เสร็จพิธี
อืม
ถือว่าการสวด มาติกาวังสกุลถวายองค์หลวงปู่ไปแล้ว
อืม
วันนี้ก็คงสิ้นสุดเพียงแค่นี้สำหรับวันต่อไปนะเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.
บ่เด็กบ่
ให้วางระบบแบบนั้นเด้อ วันนี้ถือว่า เสร็จแล้ว นะ วันนี้ก็สวดหรอ
แล้วช่วงนี้ช่วงนี้
เอ้า
แต่ก็พอเป็นยัง
เสร็จแต่ช่วงนี้แต่ช่วงค่ำก็มีอีก
เออ
ตอนค่ำยังมีอีกว่างั้น
อืม สวดอภิธรรมบอกก็ว่าไป
สวดพระอภิธรรม ทุ่มหนึ่ง
บ่เลิกบ่ทุ่มหนึ่ง
นะ
แล้วแต่
วันเวลาที่ตั้งกำหนดเป็นตุ๊กตาไว้ว่าทุ่มหนึ่งถ้าความพร้อมของญาติธรรมหรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์
อืม อ๋อ
ก็สามารถ เลื่อนได้แต่ละวันนั้นนะ
สวดมนต์รอคนมากกับทุ่มหนึ่งก็สวดได้
ไปกราบองค์หลวงปู่ก่อนนะ
แน่
พระสงฆ์เรากราบองค์หลวงปู่เผื่อหลวงปู่ก็นั่งนานแล้ว มาตั้งแต่บ่ายสองโมงนะ
อืม
นะ แต่บ่ายสองโมง ขอโอกาส กราบองค์หลวงปู่ ให้ไปพัก แล้ว
กราบกราบสนเอากราบนั่นนะ เอากราบผู้เขียนนะบัดเด้อ อือ นะ สดแล้ว บืด ดาต้ายี่นี่ <laughs> เฮ้ย ฮะ เออประกาศดูประกาศเกิดที่ว่าประชุมกันแล้วนะ เออ ที่ทำก็ทำไม่บอกก็บอกไป นะ
ครบรอบเจ็ดวันเป็นวันที่หนึ่ง มรณภาพครบรอบเจ็ดวัน คณะศรัทธาญาติโยมให้มา ผู้ที่มาได้ให้มารวมกัน ตักบาตร เป็นวันสัปตวานสัปตมวานครบเจ็ดวันเป็นตรงกับวัน วันที่หนึ่ง เช้าของวันที่หนึ่ง ของเดือนกุมภาพันธ์ ครบรอบสัปต วานคือวันมรณภาพของหลวงปู่ครบเจ็ดวัน ขอรวบรวมศรัทธาญาติโยม มาทำบุญ เจ็ดวันที่มรณภาพขององค์หลวงปู่ตรงกับวันที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นประเพณีปฏิบัติของครูบาอาจารย์ พระเถราเถระ ได้มรณภาพครบเจ็ดวันผม เมื่อเมื่อเขาแน่นอนแต่ วันวันประชุมเพลิงหลวงปู่เวลา เป็นวันที่เก้า วันที่เก้ากุมภาพันธ์
เอ้าแต่ละของฝากญี่ปุ่น
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ไป
วันที่สิบกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันเก็บอัฐิองค์หลวงปู่นะครับ
ช็อกโกแลตจักห่อตัวนี้
เดี๋ยว
อืมไม่มีช็อกโกแลตจักห่อเลยบ่ของฝากญี่ปุ่นแม่เอ้ย <laughs> เออ <coughs> วันนี้วันที่ยี่สิบหก
ครบรอบมรณภาพองค์หลวงปู่ครบเจ็ดวัน
ยี่สิบ หก มกราคมสองห้าหกแปด
ทำบุญ ทำบุญตักบาตร
หลวงปู่หนูเมยสิริธโร
ของวันที่หนึ่ง
เจ้าอาวาสวัด
วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครบรอบมรณภาพเจ็ดวันขององค์หลวงปู่
อุดมสังฆกิจตำบลธาตุอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร
ขอ
อา อายุแปดสิบ
เรียนเชิญคณะศรัทธาญาติโยม
ปี
ได้มา ตักบาตรร่วมกันที่วัด
อ่าตอนนี้ตอนนั้นเพิ่นได้เจ็ดสิบ
ครบรอบเจ็ดวันมรณภาพขององค์หลวงปู่
อ่าเจ็ดสิบสามห้าสิบพิทยาธนะอรบัต
ครับ
เจ้าอาวาส
สำหรับวันประชุม
เพิ่นมรณภาพเมื่อวานนี้
นั้นคือวันที่
มรณภาพ
เก้ากุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เออ เก้ากุมภา
วันที่สิบกุมภาพันธ์ เช้าของวันที่สิบเป็นวันเก็บอัฐิขององค์หลวงปู่
อันนี้โซ่เป็นบ้าเด้ อันนี้โซ่ผมไม่ยังอ่ะโอ้ ย
ดังนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ญาติธรรมได้รับทราบตามนี้
เออแต่ว่าดังอยู่ในพุ่น นี่ละโกหกกันแล้วแต่เด็กแล้ว อืม ไปครูบาอาจารย์มากก็เมื่อตัวบัดเฮา อืม อืม งาน เก็บสรงน้ำหลวงปู่หนูเมยสิริทโล อ่า วันนี้เก็บ เข้า หีบแล้ว